เพชรสองห้าเก็บไว้ห้าพัน
ระวังแฟดอย่าเปิดแฟด เปิดแฟดไปทั่วมันส่องตาคนอื่น
อยู่เดี๋ยวนี้ห้าพัน ให้ทีมงานดรชัยนี่เก็บมาเก็บไว้ห้าพันบาทครับ
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงยกถาด พี่เลี้ยงใหม่ยกถาด พี่เลี้ยงไฟไฟอย่าโดดนะพี่เลี้ยง โอ้มันดูดแขนชาเลย ผมไปยืนตรงน้ำไง มันไหลมันมาจากเขาไง
ไม่ทราบว่าอาจารย์ยอดพยัคฆ์นาวินกลับหรือยังครับ ถ้ายังไม่กลับก็เชิญข้างในเลยนะครับ
เที่ยวก่อน มอบไปแล้ว
ในยกสุดท้ายแล้วยกสุดท้ายแล้วแปดพันบาทครับ หลังจากเสร็จตรงนี้แล้วขอปรับปรุงเวทีนิดนึง ปรับปรุงเวทีนิดนึง รอฟังผลครับ กรรมการสุรชาติโยธามาศ รับใบคะแนนใบสุดท้าย ก็จูงมาทางฝั่งน้ำเงินครับ
เดี๋ยวให้เลขทีหลังกลับก่อนสัญญา
กองพิภพลูก